1 Death Bloom ยิงกระสุนออกไปเป็นเส้นตรง สร้างความเสียหายกายภาพ แก่ศัตรูทั้งหมดที่โดน ถ้าเป็นโหมดปกติจะใช้เวลาในการชาร์จยิงสักพักหนึ่ง แต่ถ้าเป็นโหมดคลั่งเนี่ยจะยิงออกไปทันทีเลย แล้วก็ดันยิงแรงกว่าโหมดปกติอีกด้วย สกิลที่ 2 Eye of Zealot เมื่อกดใช้จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 42%และต้านทานความเสียหายกายภาพทั้งหมดเป็นเวลา 2 วินาที เอาง่ายๆก็คืออมตะจาก damage กายภาพทั้งหมด แต่ไม่อมตะจาก damage เวทและ damage จริงนั่นเองครับ สกิล Ultimate Fatal Gift สกิลนี้จะเป็นแบบล็อกเป้าหมายศัตรู บักจัวจะพุ่งเข้าไปแปะระเบิดพร้อมกับ stun 0.8 วินาที ระหว่างใช้สกิลจะป้องกันสถานะ stun สร้างความเสียหายกายภาพ และลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง 50%เป็นเวลา 2 วินาที ก่อนเราจะไปสอน combo เนี่ย เราก็ต้องมาเข้าใจสกิลเชิงลึกกันก่อน สกิล 1 ไม่สามารถเก็บ stack จาก creep หรือมังกรได้นะครับ เก็บได้แค่กับฮีโร่ศัตรูเท่านั้น สกิล 2 อมตะได้แค่ damage กายภาพ ถ้าเป็น damage เวทหรือ damage จริง